เกมแนวฟุตบอลกันบ้างนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมแนวฟุตบอลที่น่าเล่นในปี 2024 อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้จะรวบรวมเกมฟุตบอลที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนน่าจะได้เล่นกันอยู่หรือว่าหลายคนเนี่ยก็จะมีอยู่บนเครื่องอยู่นะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมฟุตบอลเนาะก็สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dream League Legends Soccer ซึ่งตัวเกมนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เปิดตัวมานานมากๆแล้วก็มีการอัปเดตนักเตะอัปเดตอะไรต่างๆมาทุกปีทุกปีจนถึงปีนี้ตัวเกมนะครับจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีโหมดที่สามารถเล่นออฟไลน์ได้ด้วยนะครับแล้วก็โหมดที่สามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นได้ด้วยผ่าน hotspot นะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถ edit ทีม edit เสื้อได้ด้วยนะครับตกแต่งตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นนะครับแล้วก็มีนักเตะต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับซึ่งเกมที่2เนี่ยถ้ามี Dream League แล้วขาดเกมนี้ไปไม่ได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า EA Sports FC Mobile 24 หรือว่า FIFA 2024 นั่นเองนะครับมีการเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยสำหรับตัวเกม FIFA นั่นเองนะเป็นเกมที่เป็นลิขสิทธิ์แท้โดยตรงเลยนะครับที่จะสร้างจาก EA Sport หรือว่าบริษัทที่สร้างเกมฟุตบอลโดยตรงนะครับตัวเกมนี้ครับจะอัปเดตนักเตะขึ้นทุกปีเหมือนกันนะครับจะมีนักเตะต่างๆที่ให้เราเลือกจับเลือกเล่นเลือกใช้ตามที่เราต้องการแล้วก็จะมีระบบเสียงพากย์ให้เราเลือกฟังด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะชื่นชอบเสียงตัวไหนก็สามารถไปเอาเสียงพากย์ตัวนั้นมาใส่ได้นะครับส่วนตัวเกมหรือว่าระบบภายในตัวเกมนะครับก็สามารถไปซื้อตัวละครผ่านแพ็คนักเตะได้นะครับมีการอัปเกรดนักเตะนะครับมีการจัดทีมก็ได้เหมือนกันส่วนโหมดภายในตัวเกมนะครับก็มีอยู่หลายโหมดเลยนะครับมีตั้งแต่โหมดที่เป็นโหมด Attack นะครับเล่นกับผู้เล่นนะครับแล้วก็โหมดที่เป็นโหมด Head to Head นะครับที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้มากถึง11กว่าคนเลยก็คือบังคับใครบังคับมันนะฮะคือใครชอบโหมดไหนก็ไปเล่นหรือว่าเราเนี่ยจะสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่แบบอยากเล่นกับเพื่อนเฉพาะเพื่อนเนี่ยก็สามารถสร้างได้เหมือนกันนะภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเกมที่3เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมที่ไม่กินสเปซแล้วก็เป็นแนวฟุตบอลด้วยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Head Ball 2 Online Soccer ซึ่งเกมนี้ก็เป็นภาคต่อนะครับหรือว่าภาค 2 แล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เป็นภาพมองบุคคลที่ 2 ที่เราเนี่ยจะเล่นเป็น1 vs 1จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยอยู่หลายตัวเลย แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะมีทั้งการกระโดดการเตะการ speed นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับเนาะก็คือให้เราเตะ ให้เข้าประตูฝั่งตรงข้ามไม่ได้ แต่ว่าการเตะของเขาเนี่ยก็คือมันจะเป็นหัวใหญ่นะครับคือตัวเกมมันจะเป็นหัวใหญ่แล้วก็มีรองเท้าแค่นั้นนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถใช้ skill ได้ด้วยนะครับใช้ item ได้ด้วยนะครับเพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยเตะบอลเข้ายากหรือว่าทำให้ศัตรูนี่หยุดนิ่งก็ได้เหมือนกันนะครับมีการตกแต่งตัวละครนะครับมีการอัปเกรด status ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเพียงแค่เชิญเพื่อนมาเล่นก็เล่นได้แล้วนะครับผมเกมที่4นี่ก็จะมีชื่อว่า eFootball ซึ่ง eFootball เนี่ยก็มีเกมหนึ่งที่ทุกคนหลายคนก็ได้เล่นแล้วก็ได้เล่นมาหลายปีพอสมควรเพราะว่ามันก็เป็นเกมที่เปิดตัวมานานแล้วนะครับแต่ว่าตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาค่อนข้างได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็คืออัปเดตนักเตะตามปี หรือว่าการอัปเดตตัวของกราฟิกก็มีโหมดต่างๆ ก็เพิ่มเข้ามาให้สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีแพ็คนักเตะต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกซื้อกันนะครับมีการอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็มีการสร้างสนามด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเลือกโหมดที่จะเล่นได้ตั้งค่าตามใจเราเลยว่าเราเนี่ยจะตั้งอะไรยังไง ให้เหมาะสมกับตัวของสนามของเรานั่นเองนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะฮะสำหรับเกมครึ่งทางหรือว่าเกมที่5เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Be a Pro Football นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ออกแนวคล้ายตัวของฟีฟ่าหน่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็จะต่างกันหน่อยๆเนาะถ้าเหมือนกันก็จะโดนแบนนะครับเนาะสำหรับตัวเกมนะครับเกมฟุตบอลที่เล่นออนไลน์โดยตรงเลยนะครับก็คือสามารถเล่นออนไลน์แล้วก็ local match ได้ด้วยนะครับมีโหมด ranking นะครับที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบแบบเล่น rank เล่นธรรมดาไม่มันก็สามารถไปเล่น rank ได้เหมือนกัน มีระบบการตีบวกตัวละครจัดแผนตลาดนักเตะก็มีเหมือนกัน แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ การเล่นกับเพื่อนก็สามารถสร้างห้องได้เล่นตามปกติ แต่ว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับ เราเนี่ยสามารถสร้างห้องแล้วก็นำโค้ดนะครับนำโค้ดเนี่ยไปให้เพื่อนแล้วก็สามารถเข้าห้องได้ไปเล่นได้เลยนะครับนะส่วนนักเตะอะไรต่างๆก็มีอยู่เหมือนกันนะมีเยอะมากมายเลยทีเดียวเนาะโอเคเกมต่อมานะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสเปคต่ำเราก็ไม่กินสเปคแล้วก็เป็นแนวฟุตบอลด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Soccer Battle PvP Football ซึ่งภายในเกมนะครับจะเป็นเกม ฟุตบอลที่เล่น3 vs 3นะก็คือเราเนี่ยสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้ถึง 3 คนหรือว่าจะเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ มันก็จะสุ่มคนที่ว่างเนี่ยมาใส่ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นด้วยนะมี skin ให้เราตกแต่งด้วย status ก็แตกต่างกันไป ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคนะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยมันจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงเนาะสำหรับใครที่มองหาเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆก็เกมนี้ตอบโจทย์เลยนะครับไม่กินสเปคด้วยนะก็ยังคงเป็นแนวฟุตบอลกันอยู่แต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแนวสัตว์กันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Lumber Star ซึ่งเกม Lumber Star เนี่ยเขาเนี่ยจะเล่นเหมือนเกมกระดานนะครับที่จะปล่อยฟุตบอลลงไปนะครับปล่อยฟุตบอลลงไปแล้วเราเนี่ยจะเอาสัตว์ของเราเนี่ยไปใส่ในสนามนะครับสัตว์ของเราเนี่ยก็จะไปเตะฟุตบอลเองนะครับตัวเกมนี้จะมีความแตกต่างที่ว่าสัตว์แต่ละตัวจะไม่โจมตีฟุตบอลนะบางตัวก็อาจจะไปดักรอยิงนะครับบางตัวก็จะยิงให้เลย บางตัวก็อาจจะวิ่งไล่ฟุตบอลเฉยๆก็มีนะครับก็คือเราเนี่ยต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวของสนาม แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะมีสัตว์ต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีทั้งอะไรไก่สิงโตจระเข้กระทิงโอ้มีเยอะให้เราไปเลือกกันมีการอัปเกรดตัวสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย เกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนะ เกมต่อมาก็ยังคงเป็นเกมที่แปลกกันอีกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วใน PC นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Rocket Legends Mobile นั่นเองนะครับ ตัว Rocket Legends Mobile นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถเตะฟุตบอลนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับใน PC มันจะเป็น 3D แต่ว่าในมือถือมันจะเป็น 2D นะครับก็คือมุมมองด้านข้างนั่นแหละ แต่ว่าภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ยังคงเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามมากๆ ซึ่งตัวเกมนะครับจะมีอยู่หลายโหมดเลย แต่ว่าก็จะมีโหมดตั้งแต่โหมด 1v1 โหมด 2v2 นะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องล็อกอินตัวของรหัสของ Epic ก่อนนะครับ เราเนี่ยสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะครับถึง 2 คนเลยนะครับ เพราะว่าโหมดภายในเกมเนี่ยยังไม่มีเยอะเนาะก็มีแค่1 vs 1กับ2 vs 2ก็สามารถเชิญมาเล่นด้วยกันได้นั่นเองภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันภาพในการเล่นเกมนี้ก็เป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับผมเกมรองอันดับสุดท้ายนี่ก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนก็น่าจะได้เล่นเกมนี้แล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Meta Football ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีระบบที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็มีความแปลกของตัวเกม มันจะออกเป็นแนวเกมฟุตบอล street หน่อยๆแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะผสมผสานการเล่นแบบมีท่วงท่าต่างๆให้เราเลือกเล่นด้วย แล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมนี้ค่อนข้างจะมีเยอะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครนะครับจะมีท่าที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้แล้วก็มีการอัปเกรดตัวละครอัปเกรดนักเตะแล้วก็โหมดภายในตัวเกมนะครับจะมีตั้งแต่โหมด1 vs 1ไปจนถึงโหมด3 vs 3เลยทีเดียวนะครับเราเนี่ยสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะครับถึง 3 คนรวมกับเราเป็น 3 นั่นเองภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะกินสเปคอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะมี ออกแนว 3D นะครับแล้วก็ทั้งพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเกมสุดท้ายนะครับ ซึ่งเกมสุดท้ายเนี่ยหลายคนก็น่าจะได้เล่นแล้ว แล้วก็หลายคนก็น่าจะยังไม่รู้จักนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Head Soccer ซึ่งเกม Head Soccer นี่เป็นเกมที่เปิดมาโคตรนาน ก็คือตั้งแต่เป็นออฟไลน์จนถึงสามารถเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เลยเอามาจัดในตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะให้เราเนี่ย เลือกตัวละครอะไรก็ได้ คือตัวละครภายในเกมนี้มีเยอะมากมาย แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยมีท่าไม้ตายของใครของมันนะครับเนาะ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะไม่มีการอัปเกรดอื่นๆ มีแค่การอัปเกรดนักเตะเท่านั้น แล้วก็ตัวเกมนะครับจะเล่นตามด่านไปเรื่อยปลดล็อกนักเตะนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่าไม่สามารถเล่นออนไลน์อินเทอร์เน็ตได้นะครับ เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้แค่ปล่อย hotspot ผ่านเครื่องเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากเล่นกับเพื่อนนะครับก็สามารถแชร์ hotspot แล้วก็เล่นได้เลย
10 เกมฟุตบอลที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม